พบกับผู้เชี่ยวชาญ Ford อีกแล้วนะครับ วันนี้ ไม่ใช่ใครที่ไหนครับ ผมไม้ฟอร์ดครับ วันนี้ไม้จะพาพบกับ Ford ดี บี แอล เอ็กซ์ แอล เอส นะครับ คันนี้เป็น สี่ ประตูยกสูง แต่งแบบ Raptor เลยครับผม คันนี้เดี๋ยวไม้จะพามาชมกันนะครับ ว่าคันนี้แต่งอะไรบ้าง ก่อนอื่นนะครับ ไม้ขอฝากช่องด้วยนะครับ ช่องเนี่ยช่องไม้ฟอร์ดยี่สิบหกนะครับ ฝากทุกท่านนะครับ กดถูกใจกดกระดิ่ง กดติดตามให้ไม้ด้วยนะครับ และเดี๋ยวกดเสร็จแล้วเดี๋ยวไม้พามาชมคลิปกันต่อครับผม เสร็จแล้วครับสำหรับ เอ็กซ์ แอล เอส คันนี้นะครับ เราแต่งกระจังหน้าเป็นชุดแต่ง Raptor ให้ครับผม ก็ชุดแต่ง Raptor คันนี้ครับ เป็นชุดแต่งดำด้านนะครับ เป็นฟอนต์ เอฟ โอ อาร์ ดี ดำด้าน มาพร้อมกับไฟหรี่ที่เป็นไฟหรี่มินิมอลให้ สาม ดวงครับผมของเราอ่ะแล้วก็ในส่วนของตัวด้านล่างนะครับ เราจะมีในส่วนของตัวกันชนที่เป็นสีเงินมาให้ด้วยนะครับ เพื่อรับกับตัวกระจังหน้า ยังไม่พอครับผม ในส่วนของตัวโลโก้ Ranger เนี่ย ก็ยังติดมาให้ครบครับสำหรับคำว่า Ranger นะและเดี๋ยวไม้จะพามาดูนะครับ ว่าคันนี้เนี่ยด้านข้างเนี่ยติดตั้งล้ออะไรนะครับ ใส่ล้อสีไหนนะครับ จะมีความโหดขนาดไหนนะครับ กับสีขาวเดี๋ยวเราพาไปชมกันครับสำหรับด้านข้างของเจ้าคันนี้นะครับ เราก็จะมาพร้อมกับตัวยางที่มาใน Offset ศูนย์นะครับ ก็คือหน้าเนี่ยเกลี้ยงเลย มากับล้อ A Vampire ครับ คันนี้จะเป็นสีทองมาให้เลยนะครับ ซึ่งตัดกับตัวสีขาวอย่างชัดเจน มาในซุ้ม หก นิ้วที่มีขนาดหนานะครับ ตัวนี้เนี่ยไม่ต้องกลัวว่าจะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะจะเลอะนะครับทำความสะอาดง่าย เรายังมาพร้อมกับยางนะครับ เป็นเป็นยางซูแม็กคายอ่าตัวนี้เนี่ยมาในขนาดนะครับ สองเจ็ดห้าทับห้าห้า อาร์ ยี่สิบ ซึ่งตัวนี้เนี่ยล้อของเรานะครับกันเสียงกันสะเทือนไม่มีเสียงเข้าไปที่ห้องโดยสารแน่นอนครับ ไม่ต้องกังวล เพราะเราซับเสียงมาให้อย่างดีนะครับ เสร็จปุ๊บมาต่อด้านข้างครับผม คันนี้ก็ยังมีในส่วนของตัวบันไดกันลื่นมาให้ด้วยนะครับ กระจกก็จะมีสีเดียวกับตัวรถนะครับ มาพร้อมไฟเลี้ยวพร้อมตัวระบายเทอร์โบด้านข้างมาให้นะครับ ในส่วนของตัวซุ้มเนี่ยถ้าลูกค้าต้องการซุ้มขนาดเล็กกว่านี้นะครับ เราก็มีแบบมาให้ดูนะครับผม มาต่อที่ด้านหลังได้เลยนะครับ จุดเด่นของกระบะของเราเลยนะครับ ยังมีที่เหยียบด้านข้างครับผมในกรณีที่ลูกค้าเนี่ยมีสัมภาระด้านหลังนะครับ ลูกค้าไม่ต้องเปิดฝาท้าย ลูกค้าสามารถปีนแล้วก็สามารถหยิบของมาได้เลยครับผมตัวนี้เนี่ยเรามีบันไดข้างช่วยให้นะครับผม เสร็จปุ๊บนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับ เรายังมีการติดสติกเกอร์ตัว Raptor มาให้ด้วยนะครับอ่า ไฟท้ายนะครับ ยังมาในรูปแบบไฟท้าย Full แอล อี ดี ตัวนี้มีความสว่างมีความคมชัดนะครับ ไม่ว่าขับกลางคืน ลูกค้าเบรกมีคันที่ขับมาเห็นแน่นอนนะ เราก็ติดตั้งในส่วนของตัวโลโก้ Raptor มาให้ด้วยนะครับ ในส่วนของตัวกล้องมองหลังนะครับ ก็มีมาให้ ในส่วนของตัวท่อนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัวท่อที่ออกมานะครับ คันนี้นี่มีการหุ้มปลายคาร์บอนมาด้วยนะครับ ตัวนี้มีการตกแต่งท่อมาให้ครับผม ก็สำหรับตัว Ford ดี บี แอล เอ็กซ์ แอล เอส คันนี้นะครับ ถือว่าแต่งถูกใจพี่ๆไหมนะครับ กระจังหน้า Raptor ล้อ สีทองนะครับ ยางยางซูแม็กนะครับ ติดปลายท่อคาร์บอนนะ ถ้าพี่ๆต้องการติดตั้งอะไรเพิ่มเติม แจ้งไมค์เข้ามาได้เลยสำหรับวันนี้นะครับ ผมขอฝากโปรโมชั่นสำหรับเจ้าคันนี้เอาไว้ให้ก่อน สำหรับเจ้าคันนี้นะครับ ลูกค้าดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ รับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไปเลย สี่ ปี หรือถ้าลูกค้านะครับต้องการเลือกรับชุดแต่งนะครับ ลูกค้า สามารถเลือกรับชุดแต่งได้เลยอ่า ก็ยังไงนะครับ ขอฝากช่อง ไมค์ฟอร์ด ยี่สิบหก นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปให้ทุกท่านติดตามกันต่อไป ก็สำหรับวันนี้ขอ สวัสดีและลาก่อนครับผม สวัสดีครับ